เมื่อวานนี้ครับทางด้านวันใหม่ไทยพีบีเอสก็ได้นำเสนอเรื่องของความเดือดร้อนของชาวบ้านในจังหวัดนครพนมนะครับหลังจากที่พวกเขาได้รับความเดือดร้อนจากสะพานที่ชำรุดเสียหายจนใช้การไม่ได้ล่าสุดมีความคืบหน้าในเรื่องนี้แล้วครับ เพราะว่าทางด้านนายวันชัยจันทร์พรผู้ราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยนายวิทยวัฒน์วงเครือสอนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนมและคณะ ลงพื้นที่ไปที่บริเวณสะพานข้ามห้วยบางกอในตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนมเลยครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็ชำรุดเสียหายจนไม่สามารถใช้การได้ ทางด้านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนมก็มีการนำแบบพิมพ์เขียวของสะพานดังกล่าวมาตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยนะครับพร้อมกับมีการเสนอแนะวิธีการแก้ไขสะพานให้สามารถกลับมาใช้งานได้ดังเดิม โดยทางด้านนายวิทยวัฒน์โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนมบอกว่าสะพานแห่งนี้ครับได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2559 แต่ว่าหลังเปิดใช้งานได้เพียงไม่กี่เดือนก็ชำรุดเสียหายแต่ว่าช่วงนั้นยังอยู่ในระยะรับประกันผลงานของผู้รับเหมาครับก็ได้มีการเข้าซ่อมแซมจนสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่ว่าใช้งานได้ไม่กี่ปีสะพานก็ชำรุดเสียหายอีกครั้งครับและก็มีสภาพอย่างที่เห็นในปัจจุบัน โดยผู้ราชการจังหวัดนครพนมก็บอกว่าเบื้องต้นทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองได้ตั้งงบประมาณในการซ่อมแซมไว้แล้วนะครับในวงเงิน 2 ล้านบาทครับ
อันนี้ถือเป็นการซ่อมนะครับไม่ได้เป็นการสร้างใหม่ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ถามท่านโยธาจังหวัดว่าโครงสร้างต่างๆ ยังมั่นคงแข็งแรงไหมก็รับทราบว่าเดี๋ยวเราจะได้มีการเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าถ้าได้รับงบประมาณแน่นอนแล้วเนี่ยก่อนจะลงมือก่อสร้างต่างๆ ก็คงจะต้องมีการตรวจเช็คความสมบูรณ์ความแข็งแรงของตัวฐานกันต่างๆ ให้เรียบร้อยเพื่อให้เกิดความมั่นคงและความปลอดภัยครับก่อนที่จะสร้างเนี่ยต้องเช็คให้เรียบร้อยอีกทีนะครับครับ
แล้วถ้าชาวบ้านเจอปัญหามีความเดือดร้อนแบบนี้หรือว่าเดือดร้อนเรื่องอื่นๆจะทำยังไงท่านผู้ว่าบอกว่าแจ้งมาได้เลยครับมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลก็ได้หรือทำหนังสือมาก็ได้หรือจะโทรมาก็ได้หรือจะเดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดก็ได้แล้วก็ไป สั่นระฆังร้องทุกข์อันนี้ผู้ว่าบอกได้เหมือนกันครับ
ภาพเมื่อวานผมยังจำได้อยู่เลยที่ป้าย NA แล้วบอกว่าอยู่ระหว่างรองงบประมาณ
ใช่ ครับ
แต่วันเดียว 2 ล้านบาทมาเลย ตั้งงบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนช่วงนี้ครับ